ท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ เมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก เมื่อท่านจบจะหยุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นธาตุสี่ ธาตุสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานสูตร ความจริงมหาสติปัฏฐานนี่แบ่งออกเป็นสี่บับคือกายานุปัสสนาหนึ่ง เวทนานุปัสสนาหนึ่ง จิตตานุปัสสนาหนึ่ง ธรรมานุปัสสนาหนึ่ง แต่ความจริงก็น่าจะบอกท่านทั้งหลายว่าอะไรมันเป็นอะไร แต่แล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่า ไม่ได้บอกกัน ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสำคัญ เกรงว่าจะจัดการให้ไม่ทัน เป็นอนุว่าตั้งแต่หนึ่งอนาปานบัพก็ดี อิริยาบถก็ดี สัมปชัญญะก็ดีแล้วก็ มาอะไรล่ะ มาปฏิกูลบัพก็ดีธาตุสี่ก็ดีนวสีก็ดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกาย ก็เป็นอันว่ารู้กัน ว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง เมื่อจบกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานก็จะสรุปในข้อนี้ว่าเราควรจะรวบรัดในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นี่การปฏิบัติในกรรมฐานว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาทสี่จรณะ15และก็บารมี10รักษากำลังใจทั้งหมดนี้ไว้ให้ครบถ้วน การทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ จะใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจ เมื่อพิจารณาตอนต้นเป็นสมถะอารมณ์ทรงอยู่พิจารณาตอนปลายก็เป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าฉลาดในการพิจารณาก็ใช้เพียงมหาสติปัฏฐานหมวดใดหมวดหนึ่งท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ไม่ได้ท่านก็ยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค ก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แต่ถึงกระไรก็ดีขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เรื่องจรณะ15บารมี10มีความสำคัญมาก จงอย่าทิ้งถ้าเกิดในการท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิทธิบาทสี่ประการเข้าควบคุม จิตก็จะมีกำลังสามารถจะทรงความดีทั้งหลายเหล่านั้นไว้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะ15บารมี10ถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน คำว่าบรรลุมรรคผลมันเป็นของยาก ดีไม่ดีมรรคผลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพราะจิตมันหยาบ ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะและญาติโยมพุทธบริษัทอย่าทิ้งความดีส่วนนั้น เอาเป็นแดนกันนรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิตรของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายภูมิ สำหรับธาตุสี่นี้ตามพระบาลีท่านว่าอย่างนี้ปุณจะปรังภิกขเวภิกขุดังนี้เป็นต้น ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่า อัตถิอิมัสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้ อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลม เมื่อดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ฉันใด เหมือนกับคนฆ่าโค หรือลูกมือของบุคคลผู้ฆ่าโคผู้ฉลาด ฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสี่แพร่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั่นแลภิกษุ ย่อมพิจาร ณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี่แลโดยความเป็นธาตุว่า สิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คือในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟ ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้น ในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัย เป็นที่ระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆดังนี้แล นี่ว่าการทั้งตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกัน ที่ให้คนทั้งหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนั้นเป็นเรื่องของผมแต่ผู้เดียวดีไม่ดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไป ใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้านะผมไม่หนักใจ แต่ถ้าเมื่อไรผมรู้มีความรู้สึกตัวผมเป็นพระพุทธเจ้า เวลานั้นผมก็มีโอกาส มีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่ เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใดๆจึงเอาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามาทรงว่าไว้ก่อน เอาไปเรื่องขึ้นหน้า นี้ตามใจความ พระบาลีข้อนี้ในธาตุสี่ก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เรื่องธาตุนี้จะเรียง เหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญ สำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอ้ธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นี่ตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบุคคลผู้ฆ่าโค เมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งออกเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังเอากระดูกไว้ส่วนหนึ่ง เอาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ธาตุไฟ ธาตุน้ำนี่เขาจะวางไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋หนอโคตัวนี้ ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขามีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสง่าผ่าเผย แต่เมื่อเวลานี้ถูกแล่แบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนเอากระดูกไว้ทางหนึ่งเอาหนังไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไว้ทางหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไว้ทางหนึ่ง มองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครก และก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัว มันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรก มันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียว ต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้น เมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแล่ไปไว้เป็นส่วนๆนี่เราหาความสวยสดงดงามความในความเป็นโคของเธอไม่ได้เลย ไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารัก ท่านกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใด พระโยคาวาจรทั้งหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ในเรื่องธาตุสี่นี้ไม่ใช่ไปนั่งภาวนาว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ฮะ จะเอาก็ว่าปฐวีธาตุเตโชธาตุวาโชธาตุอาโปธาตุอย่างนี้ไม่เป็นเรื่อง กรรมฐานกองนี้เป็นด้านสมถภาวนาในการพิจารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชือดแล้ว ความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบ เป็นร่างกายเป็นเรือนร่างขึ้นมาเนื้อแท้จริงๆของมันก็คือธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ วันก่อนท่านพูดถึงอาการ32แบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วน แต่คราวนี้ไม่เอาอย่างนั้นเอามารวมตัวกัน ส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังก็ดีเนื้อก็ดีกระดูกก็ดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุดิน ความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระขอโทษปัสสาวะเป็นต้น ปัสสาวะและน้ำลายเป็นต้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำ อาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดิน ความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟ ขณะใดที่ธาตุทั้งสี่นี้ยังมีความสามัคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใด ก็ชื่อว่าธาตุนี้ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติ คำว่าทรงสภาพเป็นปกติก็แสดงว่ามันมีการเปล่งปลั่ง มีผิวพรรณวรรณะผุดผ่อง น่าดูน่าชมน่ารักน่าปรารถนาน่าชอบใจ แต่ว่าธาตุทั้งสี่นี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติว่าถ้าธาตุไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อย ธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำอันตรายซึ่งกันและกัน ธาตุไฟมีความอบอุ่นก็เพื่อให้ธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกัน ถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำก็ละลายธาตุดิน ทำอันตรายกับธาตุดินทำร่างกายที่เป็นส่วนของธาตุดินให้มีกำลังย่อหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรค ท่านี้สมมติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลม สมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ำขาดไป ร่างกายก็ซูบซีดหมดกำลัง เหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ำไปมากๆหมอให้น้ำเกลือเป็นการช่วยธาตุน้ำก็จะภูมิพอมีกำลังขึ้น นี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไป มันก็ผอมแงแก่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผี ก็ไม่มีอะไรจะดูดี เป็นนั่นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าประกอบไปด้วยธาตุสี่ นี้การพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสี่ มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในมัน มันไม่มีในเรา นี่ผมขอพูดย่อๆ เพราะตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกาย ทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก็กายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกาย ทั้งภายในและภายนอกเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้ นี่ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เราก็ธาตุสี่คือร่างกายเข้ามาเป็นบรรทัดฐาน ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาได้ที่ธาตุสี่ ธาตุสี่นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันรวมตัวกัน ในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีกำลังวังชาดี อันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุด ความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มเหมือนกับน้ำที่เขาใส่ไว้เต็มถัง มองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจ ในว่ากระแสน้ำที่ไหลเข้ามาขังอยู่ในอ่างที่เขากักไว้อ่างมันก็เต็มมีน้ำเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจ เห็นความผ่องใสของน้ำ ตอนนี้สำหรับน้ำที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ำเก่า น้ำที่หลังไหลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยั้งไม่ให้ไหลกลับมาใหม่ ปล่อยให้น้ำในอ่างนั้นทรงอยู่แต่ภาพทรงอยู่ตามอัตภาพของมันเอง ตอนนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบนอากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็จะน้อยลงไปทุกทีทุกที น้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาแทนที่จะมีมาบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกัน ก็เหมือนกับร่างกายของบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาถึง มันก็จะพบกับความทรุดโทรมร่างกายก็จะห่อจะเหี่ยว จะซูบจะซีดไปทีละน้อยละน้อย ตอนนี้ก็น่าจะนึกของเรื่องของพระเรวตเถระ ได้เห็นว่ายาคุณยายของท่านเจ้าสาวที่มีอายุถึง120 ปีมีผมงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกง นี่แหละสภาพของธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ในที่สุดคำที่เราว่าดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏ มันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้ง ปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จืดลูกตา นี่เป็นอันว่า ไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่าอนิจจัง มันคลานเข้ามา อนิจจังนี่เป็นวิปัสสนาญาณ นี่ธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาหรือเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทำงานบ้างเราว่างจากกินการงานบ้าง ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกเมื่อหรือเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยง นี่เป็นกฎธรรมดาของมัน แล้วมันก็จะทรุดโทรมไปตามปกติ มันเคลื่อนกันไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏ มันก็จะตายในที่สุดที่เรียกกันว่าอนัตตา นี่ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอา ร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักแต่ว่าเห็น มันเป็นที่อาศัยเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นแต่เพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น มันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเรา เธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกาย แล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัสอย่างนั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัว มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ ทนุถนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกัน ค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้เพราะธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีก ถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลก คนที่เป็นหมอมีความฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตาย แล้วก็นอกจากนั้นพ่อของหมอแม่ของหมอญาติของหมอปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของหมอไม่มีใครตาย เพราะหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรค แต่ถ้าว่าจะว่าแต่ญาติของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุด อาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก ของร่างกายว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกัน องค์สมเด็จพระภควันกล่าวว่าจงถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดา คือการเกิดขึ้นและว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี่เป็นธรรมดา การที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็แสดงว่าจิตของเราไม่เข้าไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายเสียได้แล้ว เราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันจะแก่ความเดือดร้อนเมื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายปรากฏขึ้นเราก็ทราบชัดว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความสะดุ้งสะเทือนของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตาย เรื่องทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใช้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไป มันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไป หรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่องค์สมเด็จพระพุทธทรงท่านบรมศาสดาสอนไม่ยึดถือก็เรียกว่าให้ใช้สกายทิฏฐิ พิจารณาเป็นตัวตัดกิเลสเพราะกิเลสทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสกายทิฏฐิ พิจารณาว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา แต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น หรือเป็นบ้านเช่าที่อาศัยชั่วคราวไม่ช้าเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่ขอยอมกลับมาพบกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีก คือเราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจ ในข้อที่สังโยชน์ข้อหนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ ถ้าอารมณ์อย่างนี้ปรากฏขึ้นแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจฉาเสียได้ อาศัยที่เราคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกเราก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันอบายภูมิ เราก็ทำลายกามฉันทะกับปฏิฆะคือความรักในเพศหรือความโกรธความจำบาดเสียป้องกันการเกิดต่อไป ทำกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายังถือว่าพระอนาคามีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติ ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงเคราะห์เราแล้วเราก็อย่าตามสมเด็จพระบัณฑิตแก้วไปพระนิพพาน เราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปฌานและอรูปฌานเสีย ตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนและสัตว์ไม่ก็เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะพระนิพพาน อารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดฉันทะกับราคะคือความใจพอใจในร่างกายอย่าให้มีเกิดขึ้นในจิต ความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นอย่าให้มีขึ้นในจิต ความติดว่าโน่นเป็นของเรานี่เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกันอย่าให้มีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรชื่อว่าตัดอวิชชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดที่สกายทิฏฐินั่นเอง เมื่ออารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกคตารมณ์โดยนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอรหัตผล อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนวันนี้ก็พูดมาถึงธาตุบัพคือธาตุสี่ มองดูเวลาก็เห็นสมควรแก่เวลาต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนา จงใช้อิริยาบถให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน พิจารณาพระกรรมฐานในธาตุสี่และในด้านวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้ว ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความถึงที่สุดของความทุกข์จะมีแก่ท่าน ต่อนนี้ไปขอทุกท่านจงปฏิบัติพระกรรมฐานตามอิริยาบถที่ต้องการจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี